สวัสดีครับผม Boss Gunner ครับ วันนี้ก็มีบทสัมภาษณ์ของมิเกล อาร์เตต้ามาอัปเดตอาการบาดเจ็บ ไม่ว่าจะเป็นวิลเลียมซาลิบา เรโนทอสซารวมไปถึงคายฮาวเวิร์ดมิเกล อาร์เตต้าว่าอย่างไรกันบ้างครับ โดยที่อาร์เตต้าพูดถึงการเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ดที่เพิ่งเอาชนะเบิร์นลี่มา สามประตูต่อหนึ่งครับ โดยเขาบอกว่าทุกเกมใน PremierLeague ต้องใช้ความเข้มข้นระดับสูงมาก และเบรนท์ฟอร์ดเองก็มีรูปแบบการเล่นที่สร้างความท้าทายแตกต่างกันออกไป เราต้องควบคุมพื้นที่และ control เกมให้ได้ ถ้าอยากชนะ แรงกระตุ้นของเรามาจากวิธีเตรียมทีมให้พร้อมในทุกแมตช์ เป้าหมายคือการเล่นให้ดีกว่าคู่แข่ง และด้วยตำแหน่งของเราบนตารางตอนนี้มันคือแรงผลักดันที่มากพอแล้ว นอกจากนี้ครับในหนึ่งจุดของเบรนท์ฟอร์ดครับชุดนี้คือความอันตรายจากลูกตั้งเตะ ภายใต้การนำทีมของคริสแอนดูครับ ซึ่งอาร์เตต้ามองว่าทุกทีมใน PremierLeague ต่างพยายามทำให้ดีในจุดนี้เช่นกัน ผมไม่รู้หรอกว่ามีทีมไหนใน PremierLeague ที่ไม่อยากยิงประตูจากลูกตั้งเตะ เราเองก็เพิ่งโดนเชลซียิงจากลูกตั้งเตะ ทั้งสองทีมมีจำนวนเตะมุมใกล้เคียงกันด้วยซ้ำ เชลซีมี เจ็ด ครั้ง เรามี แปด ครั้ง ทุกทีมยิงได้และโดนจากลูกตั้งเตะกันทั้งนั้น นั่นคือความจริงของโลกฟุตบอล ก็ในแมตช์นี้ที่ Arsenal จะต้อนรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ดครับ ก็จะมีนักเตะอย่างรีเนลสันของ Arsenal เราครับที่เบรนท์ฟอร์ดยืมตัวไป นัดล่าสุดที่ชนะเบิร์นลี่ สามประตูต่อหนึ่ง เจ้าตัวก็มีโอกาสได้ลงสนาม สิบสี่ นาทีครับ ก็หวังว่ารีเนลสันจะได้รับโอกาสในแมตช์ต่อๆไปที่ทีมมีการแข่งขันครับ เพื่อเพิ่มศักยภาพของตัวเองให้ได้รับโอกาสมากขึ้นครับ ไปอัปเดตอาการบาดเจ็บของผู้เล่น Arsenal กันหน่อยครับ ก่อนดวลกับเบรนท์ฟอร์ด วิลเลียมซาลิบาครับพลาดเกมกับเชลซี เพราะมีอาการบาดเจ็บระหว่างซ้อม อาร์เตต้าบอกว่าเป็นอาการบาดเจ็บเล็กน้อย และต้องเช็คแบบวันต่อวัน สถานการณ์โอกาสลงสนามก็จะ ห้าสิบห้าสิบ ครับ ต้องประเมินจนถึงก่อนการแข่งขันครับ เรโนทอสซาครับใกล้กลับมาเช่นกัน ก็เป็นเคสเดียวกันกับวิลเลียมซาลิบา โอกาสลงสนามต้องลุ้นกันอีกที อาร์เตต้าบอกว่าอีกไม่กี่วันข้างหน้าครับ ไคฮาวเวิร์ดครับต้องพักต่ออีกหลายสัปดาห์ แฟนปืนต้องอดใจรอไคฮาวเวิร์ดยังไม่พร้อมในเร็วๆนี้ครับ มิเกล อาร์เตต้ายืนยัน ในส่วนของกาเบรียลมากันเยครับยังต้องรออีกหลายสัปดาห์ แต่ฟื้นตัวดี อาร์เตต้าบอกว่ากาเบรียลทำได้ดีมากในการฟื้นฟูร่างกาย ในส่วนเรื่องของผู้เล่นบาดเจ็บ ผมมองว่านัดที่เราสามารถที่จะ rotation ได้เราก็ rotation แต่เพื่อไม่ให้เกมมันผิดแผนที่เราต้องการที่จะมีคะแนนในแต่ละนัดเนี่ยก็ไม่ต้องปรับแผนอะไรกันมาก แต่นักเตะคนที่มีอาการบาดเจ็บอยู่แล้วก็ไม่ต้องเร่งให้เขากลับมา เพื่อพักฟื้นให้เต็มร้อย แล้วนำกลับมาใช้จะจะดีกว่าครับ นอกจากนี้ครับมิเกล อาร์เตต้าโดนถามว่ามิเกลเมริโนมีโอกาสพัฒนาจนกลายเป็นกองหน้าตัวจริงของทีมได้หรือไม่ อาร์เตต้าบอกว่าถ้าให้เล่นเป็นกองหน้าเต็มตัวไม่ใช่ แต่สิ่งที่คุณเรียนรู้เมื่อเซ็นนักเตะคนหนึ่งเข้ามาก็คือศักยภาพที่เขามี เขาเป็นนักเตะที่มีความอยากรู้สูง ถามคำถามเยอะ อยากเรียนรู้ตลอดเวลา รักฟุตบอลและรักอาชีพของตัวเอง เมื่อคุณเจอนักเตะแบบนี้มันแทบเป็นไปไม่ได้เลยที่จะกำหนดเพดานให้กับเขา เพราะคนที่อยากพัฒนาทุกวันหิวกระหายที่จะชนะ อยากเติบโต และอยากเป็นส่วนหนึ่งในโปรเจกต์ พลังแบบนั้นมันมหาศาลและเมริโนมีสิ่งนั้นอยู่เต็มๆ ในส่วนนี้ครับผมมองว่าถ้า วิกเตอร์เกียวเคเรสหรือกาเบรียลเคซุสแล้วก็คายฮาวเวิร์ดฟิตสมบูรณ์พร้อมลงสนามก็อาจจะเป็นตัวเลือกแรกๆของมิเกลอาร์เตต้าอยู่แล้วครับ ในส่วนที่มิเกลเมริโน่ได้ลงมาทำหน้าที่ในตำแหน่งนี้เนี่ยก็มันหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆเพราะว่ากองหน้าเรามันไม่มีครับแต่เจ้าตัวก็สามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมทำประตูได้ ก็เป็นสิ่งที่ยกระดับศักยภาพของเขาแล้วก็ยกระดับศักยภาพของทีมให้ Arsenal ได้ในช่วงที่ไม่มีศูนย์หน้านอกจากนี้ครับมิเกล อาร์เตต้ามองว่าไลท์อยู่ในจุดที่ใกล้เคียงกับสิ่งที่สโมสรคาดหวังไว้มากที่สุดตั้งแต่วันแรกที่ย้ายมาอยู่กับ Arsenal เขาใกล้เคียงมากกับสิ่งที่เราคิดว่าเขาจะมอบให้กับทีมทั้งในแง่ผลงานคุณภาพและการเติบโต ในตัวเองเขาสมควรได้รับคำชื่นชมทั้งหมดเพราะสองปีที่ผ่านมาเขาเล่นได้คงเส้นคงวาอย่างน่าเหลือเชื่อเขาก้าวขึ้นมาในโมเมนต์สำคัญซึ่งเป็นเรื่องใหญ่มากสำหรับนักเตะในสโมสรระดับนี้และผมดีใจมากที่เขาทำได้และทำต่อเนื่องไปแบบนี้ ก็ในส่วนของดีแคนไรท์ครับเจ้าตัวเนี่ยก็สารพัดประโยชน์จริงๆครับไม่ว่าจะขึ้นไปเล่นเป็น box to box หรือจะไปเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์หมายเลขแปดแล้วก็เมื่อมีการถอดชูมิมิดี้ออกไปเจ้าตัวก็ลงไปเล่นหมายเลขหกได้นี่คือข้อดีของดีแคนไรท์ แล้วก็อย่างที่เราเห็นกันได้ชัดๆเลยก็คือ พลังของดีแคนไรท์นี่เหลือล้นตลอดทั้งเกมครับไม่มีหมดไม่มียุบจริงๆครับสำหรับดีแคนไรท์นอกจากนี้ครับมิเกล อาร์เตต้าชี้เหตุผลสำคัญทำไมถึงเลือกเซ็นสัญญากับคริสเตียนนอร์การ์ดสิ่งที่ผมเห็นในสนามคือคุณภาพที่ชัดเจนและสิ่งที่ผมได้ยินเกี่ยวกับเขาในฐานะผู้นำรวมถึงบทบาทที่เขาสามารถเติมเต็มให้ทีมได้มันตรงกับสิ่งที่เราต้องการมากตั้งแต่วินาทีแรกที่ผมคุยกับเขาเขาตื่นเต้นมากที่จะย้ายมาเขานำสิ่งที่ทีมเรายังไม่มีติดตัวมาให้และผมดีใจมากที่ได้เขาเข้ามาอยู่กับเรา ก็ในส่วนบทสัมภาษณ์ของมิเกล อาร์เตต้าก็มีประมาณนี้ครับไปดูบทสัมภาษณ์ของกูรูท่านอื่นๆบ้างครับเขาพูดถึง Arsenal อะไรกันบ้างครับก็มีริโอ เฟอร์ดินานด์ครับออกมาชื่นชมบุกโยซาก้าเขาบอกว่าบุกโยซาก้าเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่หยุดยากจริงๆเวลาเขาเล่นดีเขาดูเหมือนเป็นนักเตะที่ยากจะรับมือมากเขามีพลังแบบเดียวกับโมฮัมเหม็ดซาร่าถึงตัวจะไม่ใหญ่แต่เคยเห็นใครเบียดเขาล้มง่ายๆไหมโดยเฉพาะเวลาเขาหันหลังให้บอลหรือพักบอลเมื่อหมุนตัวไม่มีใครแย่งบอลจากเขาได้ง่ายเลยเขาเป็นนักเตะที่ตัวเล็กแต่แข็งแรงมากทุกครั้งที่เขาเล่นผมนึกถึงเขาที่โจเลออนเรสคอร์ดพูดไว้ว่าซาก้าทำสิ่งที่ถูกต้องแทบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของเวลาเขาจ่ายบอลในตอนที่ควรจ่ายเขาแทงบอลยาวในเวลาที่ต้องแทงเขายิงเมื่อถึงจังหวะเขาเลือกดวลหนึ่งต่อหนึ่ง ถูกเวลาและเปิดบอลในจังหวะที่ใช่เสมอก็เป็นคำชื่นชมของริโอ เฟอร์ดินานด์ครับที่ชมฟอร์มที่ยอดเยี่ยมของบูโกโยซาก้าเมื่อเจ้าตัว กลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดีก็ไม่มีใครที่จะแย่งบอลจากเขาไปได้ง่ายๆครับ ขณะเดียวกันครับก็มีเกรี่ ลินิเกอร์ครับออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับจังหวะใบแดงของไมเซส ไคเซโดในเกมที่ Arsenal เสมอกับเชลซีหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับเขาบอกว่าไม่ควรใช้ slow motion กับจังหวะแบบนี้เลยเหมือนตอนที่ซูมภาพเท้าของนักเตะให้เห็นแบบค้างๆทั้งที่เท้าของเขาไม่ได้ยกขึ้นเลยอยู่บนพื้นด้วยซ้ำแค่ช้าไปเสี้ยววินาทีและพอ slow ดูมันเลยดูน่าเกลียดเกินจริงผมเข้าใจว่าทำไมผู้ตัดสินถึงเปลี่ยนคำตัดสินแต่เอาจริงๆนะในยุคผมนี่ไม่ใช่แม้แต่ฟาวล์ด้วยซ้ำไม่ต้องพูดถึงใบแดง ก็ในส่วนตัวเนี่ยผมมองว่า แกรี่ ลีนิเกอร์เนี่ยเจ้าตัวคงจะไม่ได้ดู Arsenal แข่งกับเชลซีในนัดนั้นครับเลยเลยไม่เห็นว่ามอยเซส ไคเซโดเนี่ย ย่ำแบบน่าเกลียดจริงๆถึงจะไม่ใช่ภาพ slow ครับแต่ว่ามันก็ควรที่จะเป็นใบแดงเพราะว่าเจ้าตัวเข้ามาแบบ จังหวะรุนแรงเนี่ยหลายจังหวะแล้วแล้วก็มาถึงจังหวะที่ขย่ำมิเกลโมริโน่เนี่ย มันก็รุนแรงเกินไปแล้วผู้ตัดสินดูแล้วก็เป็นใบแดงของมอยเซส ไคเซโดเนี่ย จริงๆผมว่าเขาควรจะกลับไปดูเกมนี้ใหม่ด้วยนะครับสำหรับแกรี่ ลีนิเกอร์